มาแบกกันเด้อบ่
เออ
คือมาสาวโวโว
บ่แล้วตั้งบ่ใส่มันซื่อๆนี่แหละ คนน้อยกับบ่ใช่มันแล้วกันคนหลายจังสิใส่ทีมมาแล้วกัน
เอาทีมหันแล้วป้าตัดหันแล้ว ทีม
อี พี สองพี่น้อง
เออ
ตัดอันนี้
ตัดมันเอาผ้ากูนี่
ตัด
ของอันน่ะ
ผ้ากูตก
ของหมัก ของหมักผู้เฒ่า
ตัดให้แม่เฒ่าครึ่งกลางมันเด้อ
เออตัดทำไมเท้าเครื่องกลาง
อืมอืมอืม
ต้องเงารวมจัง
อืม
ของหมักผู้เฒ่านะ
แดง
ฮะถ้าเหงามันบ่
แกงคูน
เอาโลดเถอะ
ฮันดิ เราไปสดสมอีกแหละอืมน้ำลายแต่ โอ้ยอยากกินเผ็ดเลยเด้อ ไปแล้วอ้ายเอ้ยเอ้ยว่า
มันมันหวานจะช่วย
เจ้าก็ง่ายนั่นเฮ้ย
อื
เออชีพูดกับชี
เอ้ยเจ้า
ม
โลด
เจ้าก็ไปหาผู้เฒ่าเจ้าเลย
อืม
อืมอืม
เด้ ผู้เฒ่าเจ้าเป็นอะไร
น้ำลายแตกเด้อพี่อ้ายพูนผักกระแยงนะห่อ
แม่นเหนื่อย
คักโอ้ยผักกระแยงก็มี
มันพันหมดนะ
โอ้
มันจ้อยเลย
ยาลายเลยมัน
พี่น้องเต็มเพียงติดๆพี่น้องเลย
บาดบ่
ห้าพันแล้วนะมันก็บ่ได้ใหญ่แค่ไหน
ที่ตำหูอีกหน่อย
โห
ยังก็
เสียอีซีตำมะหงอีกจังหน่อยพุ่นเนาะ โอ้สดปลาแดก
กินอยู่นะค่ะมันอยากนะ เนี่ยได้สิมีเหือมีแห้ง
อ่าครอบอยากแล้วสีเจ็บๆมา
ว่า
ท้องก็ได้
โอ้
ครอบกิน
ย
เนี่ยได้กินเขาให้คาร่ำกับบอกกิน
เขาลืมเอาหนาออกมาใหายซ้ำ
อืม
ยังอ่ะ
ต้องกิน
กูละมึงเอามา
เขาลืม
พันกันคุณปันกันนะบัดนี้
บ่มีแนวหายบ่มาแหนใหม่ยังเป็ด
โอ้ยอีซีก็จะเมื่อยให้หยา
ไม่ก็กินแสบบ่
เออ
ต้นบางใหญ่ก็เบิดเนาะเป็นตาหน่าย
เขาแข็งเนาะ
เออ
มันไม่เขียว
สิ้นสิ้นเพราะว่าหยาบ
เก่าหน้าทุ่งนี่นั่น
กินเชี่ยกินไข่มันหยาบตัว
พี่หนามาหวานบ่
อู้ให้มันหอดปีหน้าก่อนจังว่ากันปีนี้บ่ทัน
เขา
ก็จะมาคอแกงคูนยายแปรพี่น้อง
ได้ว่าเออ บางเทื่อข้านกับบ่เฮ็ด
เขาหน่อยแล้วมัน แล้วว่าใช่ไปไหนบ้าน
อ่ะ
เอ
หน้ายัง
อ
เขายังมันเกี่ยวแล้วให้แล้วหน้าผ้ากระทาว่าจะไปให้หน้าไม่อีกเลย
เธอ
เดี๋ยวจะไปหน้าแหละ
ถือเขียวยายแปร
ก็ฉะนั้นก็ว่าแล้วก็หัวตบเกิดไปเสะไปเสะ
อืม
มึงพันอีกเด้อไหนมันเป็นสองท่อนเด้อท่อนปลายนะ
มันยังว่าสิเฮ็ดที่ทอน
เออเฮ็ดมาโลด
เออชีเฮ็ดชี
อ่า ยังเห็นต้นหนึ่งในหน้าต้นนะ ยังเห็นแต่พังนะเขาก็บักใหญ่หนึ่งมึงจากมือก่อน
เช็ดกู
อ่ะ
ของอีดำน่ะจะมามาใส่ถอดบักใหญ่
อืม
มันบ่ได้เคี่ยวมากค่ะมันมาสั่นไว้
หากจะมันเอามาแต่ใช้บ่
จ้างเฮาก็บ่ได้ถาม
เจ้าว่าไป
ตกน้ำนวลจันทร์บ่แดง
ขาว่าผู้ใดถอดบักใหญ่
เจ้าว่าไปเห็น
บ่ปะ บ่ได้ลองพัน
เขา แดะเขาอัน เก่งคูนแดงบ่จักมันจังแบกมาเนี่ย
ย่านแม่น
นั่งจุดยังหน่อยไง
ชี้มึงหาฉีดยาบำรุงแน่ มันจะไปกินข้าวไหม้ได้นี่
อืม
โอ้ยเจ้าก็ง่ายงั้นเขาตายไปเจ้าก็มาเล่นไพ่
โอ้ยบ่อยากบอกดอกอะสิเอ้ยเออ
เออ
สามมือสี่มือโหลดมาโหลดจังไหน
ฉีดยาบำรุงน้ำแน่แล้วเว้ย
บ่อยากบอกดอกอะนะฮะ เข้ามา
ใหญ่แล้วก็อ่อนเนาะ
เออเฮ้ย
คันคันอยากอยู่นั่นก็เปลี่ยนกับแป้งหั่นแหละเนาะ
อืม
นี่ได้ซะ
มึงบ่ตายคือว่าเอาไป
เออ
ไม่ยังได้
เลยมึงบ่ตายเนาะ
สบายพอตายเลยนะ มาอยู่น้ำยายแปรนี่นะเนาะ
บ่ตายไอ้ที่มาหามไปถิ่มลงเฮาน่ะ
แม่เฒ่าก็แม่นสิมักเว้าเนาะ
ไม่เฒ่าก็ไม่สิมากเว้าสำอำเภอใจตัวเอง
มือจกปากก็บ่ครบบ่แม่
ด้วย ก็แต่มือจกปากลาย
อืม
ประกอบซับหัวก็อยู่ซื่อๆกับบ่จัก
เบิ่งว่ากูสิยาแล้วเบิ่งคันกูตายไอ้ที่มาหามไปถิ่มเด้อวะ
เบื่อได้บ่ให้ตัวหัว
ให้คน
หามยังมีแต่เขาสิขุดพังในหน้าเนี่ยให้เป็นผีอยู่ในหน้าเนี่ย
คุยแม่แล้วช้อน
ย้อนมาได้
ไผสิหามไปใส่
ไอ้ซ้อนพ่อซ้อนพวงอ่ะแล้ว
อยู่ว่ากันคันไปเยี่ยงก็มีแต่รอนมีแต่ว่าพี่ก็ซื้อมีแต่พี่ป๋อเพ็ญแสงค่ะ เออ
ลูกขาลวกตามันเห็นเบิดเลยเนาะคนใดก็ได้ไล่ตา
อืมเห็นเบิด
ว่าเหมือนไปดูด
ไม่หูนี่ได้ยินไปเบิดแล้ว
กัน กัน
อืม
โอ้ยนี่เห็นเบิดเลย
นายดองผลเล่าเขี่ยวดูมาเอาตัวใหญ่พี่ติ
คือจะว่านั่งเว้าอยู่ใกล้ๆ
อืม
อืม
เออเอา
ลอกดีๆต้นหายายเงิงแบกมึงอะ
ตัวนั้น ตัวนั้นถากให้แม่จบเจือเด้อค่ะ
เลือก
ทางออกดีๆ
เออเฮ็ดดีๆแม่สิเอาตัวสั่นน่ะตัวน้อย
ปลาในดองเถา
ผู้แม่เฒ่าดองเราเขี่ยวดูนี่
สำหรับสีเขียวเป็นปีสองปี
เออตัวนี้ก็ได้
โอ้ย
ปะนะฮะ
แดงๆผู้เดี๋ยวบางแกนบักใหญ่พี่
อืม
ขากไปยัง ถากให้แม่จบเจือค่ะถากออกอีกซะก่อนค่ะ
ให้มันน้อยลง <laughs> มันหนัก
อืม เออซอยออกจนเบิดน่ะหมอกมันน่ะ
แต่ว่ามีกระดูกบ่ได้เด้แต่เก่าเพิ่นสิมายืนเฉิงนี่ได้บ่ล้างเพิ่นจังซี่
แม่นเด้อแต่บ่พี่อ้าย ถือว่าตะกี้น่ะคดกว่านี้ได้
โคตรโคตรเฮาเราบ่มีซีนมันเหลือแต่โครงกระดูก
มันเรียกแต่เอ็นก็บ่ถูกใจจองน้องเนาะ
อือ
หนนามันเริ่มยืดขึ้นแล้วเด้ฮะ
อันนี้มันลงแล้วอันนี้นะใหญ่อ้วนแล้ว
ฮ้ยแต่เพิ่นยังเฮ็ด
เอ
ว่าของ
คือเก่าลุง
อ
ถามว่าไม่จะ
หั้นแหละ
ยายแป้กะโหจะมายิ้มแน่บ่กลัวซบเติแต่เสะแต่เสะอยู่โอ้ย
คืออะ
<laughs>
เบื่อเด้
กูขึ้นเด้
อ๋อบ่ยิ้มสิได้ได้เฮ้ยถ้าลูก
ต่อยจักบาท อืม
ผัวไผไผก็แพงเนาะก็บ่ติเลย
ผัวดีไผสิบ่ไผสิบ่อยากให้ดี
ลูกไผผัวมันคันดีแห่งก็แพงนะเฮ้ย
อืม
แม่นหั้นแหละจะได้สิเอากันคน
อืม
อืม
มันก็คันมันบาดมันเป็นตาซังก็เป็นตาซังก็บาด แพงก็แพงอยู่แหล้วก็แนเปลี่ยนใส่กันแฮ่งๆแพงแหล้วผัวเมียเนาะ
อืม
ห้องบ่แม่นไผสิมาหาให้กิน
โอ้ยถูก
แต่บ้านดีเขาก็หาเพชรกายเขาก็เชิญแล้วสิให้กิน
ว้าย ว้ายมีแต่ลูกผัวนี่แหละเนาะ
อ่า
ออกแต่พ่อแต่แม่ก็มีแต่
มีแต่ลูกผัวกับ
อืม
ผัวหั้นแหล้วจังหวะ
อืมผัวกับเมีย
ปลา
การ
นี่คือทางเดียวตัว
ปลาตัวหนึ่งก็ได้หักครึ่งได้
ผัวกับเมียพ่อกับแม่เบิดเท่านั้น
ทางมันก็แก้เลย
ชิ้นตอนหนึ่งก็ได้บิครึ่งได้
โห เขาหาบสิโอ้ยโผนหาบ
อืม
ปลาบ่โผนเชิญกว่า
อืม
เขาก็เอาไปสู่ครอบครัวเขากินเจ้าภาชีบ่อยากเปลี่ยนบ่อยากแปลง
โอ้ย
เฒ่าเลย อาศัยแต่พ่อแต่จักเพิ่นสิหาหยังให้เฮาเนาะคันเฮาบ่หาเอง
ย่าก็เฒ่าแล้วปู่ก็ยังตายแหละเนาะ
อือปู่ก็ตายแหละ
คิดเอาแหละ อือ
บ่มีไผหาให้นะมีแต่ตัวเองหาเอง ตัวเองพึ่งตัวเองโลด
ตัวเองก็ครึ่งคนแหละ
อือมีแต่พ่อแม่ทั้งเมียนี่แหละเพราะว่าเบิ่งแยงภายนอก ภายนอกได้ไดติเบิ่งงัวเบิ่งควายเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานท่ากะโตไปหา
อืม
เงินหาคำ
อืม
คันเว้าเพิ่นให้ไปให้แม่พ่อแม่ตายแฮ่งสิไปไสก็ยากแล้วบัดนี้ค่าแต่งัวแต่ควายเฮ็ดไว้
ว่าความความคิดกันกับความเกลียดชี้มันก็โผล่ขึ้นมาแล้วคายเบิดเลย
<laughs>
ยังบ่เปลี่ยนกันดิ
เขาเอิ้นอิหยังวะนักนักซอยกันหาบหยาบซอยกันดึงเพิ่นว่า
เออ ว่ามันก็มีความคิดโผล่ขึ้นมาในหัวแล้วก็ดอกแปรกระต่ายพยเงียกระต่ายก็คายเบิดแล้ว
เน้นถึงแกนเลยเด้ทำมาเลย พอแล้วซ้ำนะ
อืม
ได้แล้วทางน่ะทางมือพุ่น
อืม
แต่ตัวเองก็ยังอันเห็นบ่ตีแต่สือ
แล้วโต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 เคยตีเด้อเฮ้ย
ไปเห็ดทิศนั่นน่ะ ไว้ก็ย่อยไปคัดจนหักอยู่อ่ะ
เออห้องเรา
อา
ห้องห้องเราหลินไพ่เด้ทำเสร็จ
แล้วลิ้นไพ่
เรามักจะได้
เออแน่ผัดผู้อันผู้นี้กินบ่คือบ่ตีลาวซะคือจังว่าหอมหำเขาฉูดๆฮะ
เกือบไปแล้วนี่ก็ได้ เกือบท่านพายแล้วนี่ก็ได้
สันผ่านยายแปรนะ
หน้าฉันผ้าแล้วบอก
เบื่ออะไรมา
เออหากบ่ถูกบ่พี่อ้าย
เฮ้ย
ฉันผ้าอ่อนกับ
แล้วทุกท่าน
อืม
ฉันผ้าแก่นะย่ามันโน่มัน
คือ แล้วตาย
เจ้าว่าหรือเขาว่าสัก
บาด
ย่าที่พ่อเขาน้ำเน้นแน่
อ๋อแบบเขาร่างกายก็ได้น้ำมินแล้วโลด
อืม <laughs>
เท่ากันแล้วแม่ก็บอกอยู่เรื่อยๆเปลี่ยนได้อลูกเอ้ยเบิ่งได้ว่าพอเฒ่ากับพ่อสำนั่นว่าแต่แต่เพิ่นหินเด้
อืม
โตน่ะเปลี่ยนว่า
อืม
ให้หน้าตากะกะสิห้องไผห้องโตเว้าอยู่เรื่อยๆอยู่ดอก
อืม
มีแต่โดยโดยหักโดยขา
อืมโดยค่ะ
อืมโดยแล้วเพิ่นเฮงเฮ็ดกว่าเก่า
โดยแล้วข้อก็ยืดออกว่าโดยก็ดิ
มีหยังเฮ้ยรถใหญ่บ่
ในดองแล้วอันหลุดแล้วเหี่ยวหัวบอก
บ่ ไผเฮ้ย
แล้วยังไม่ได้มา
อาเธอจะมาขี่วะห้องมันทางดีเนาะ
จักแล้วก็ว่ารถเลารั่ว
แล้วห้าจังหวันมารุ่นพญายเงียงนี่วะพญายเงียงอัน
เออบ่อนได้นะแล้วถากออกลูกเอ้ย
ลาบแล้วยาแล้วนี่
จนให้มันอยากฮอดบ่อนแดงพุ่น
คันกลับไปอีกเราก็รู้จักเฮ้ย
อุ้ยแนมตาเดียวเขากู
เออ ไผสิบ่รู้
มาเด้อมาเด้อ
ที่จะไปยากเบิ่งลายหยัง
อืม
เปิดตาก็ดอกตาเหมือนกัน
น่ะพวกเสียก็แพงก็โดย
อยากสวดขึ้นแล้วดอก
แก๊สหนึ่งหกสิบพันโอ้
บ่
หมูไว้แล้ว
<coughs> ถึงแล้วนะหากัน
น้ำหยัง
น่ะพวกเสียนี่
สี่สิบ
แพ็คหนึ่งสี่สิบ
หกขวดบ่
หกขวดหกขวดสี่สิบสองบอกคือสี่สิบส่วนสี่
สาม
สี่สิบสามบ่
สูสิเมื่อจักโมงเนี่ยนะสู
ฮะ
สูสิเมื่อผู้จักโมง
มึงสิเฮ็ดกินหยังสู่กันแล้วก็กินข้าวแล้วก็เมื่อติสิ
กินข้าวจังพากันเมื่อ
ตำหูนะหูน้ำมัน
กินข้าวเพลจังพากันเมื่อ
เออมาหาตำบักหุ่งมาเคยมานะแม่
ไปหาห่อไปสิ
เออมันจังบ่ยากบ่ซ่าทั้งนั้นกินแล้วจังพา
พี่ยังนี่ เด้อ
เรากินแล้วก็ไปผมสิมาคำ
กันเมื่อ เออ
แม่น
ไปแล้วก็มาแล้วเฮ้ยหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยพ่อซอยแม่
ห้ามเพื่อนก็ได้เลย ผมว่าจะไปกลับมา
ก็แม่นแหละ
มันสิ
รถล่างน่ะกะสิญาติกันสิตีกันย้อนรถย้อนล่างไว้เด้อ
แม่สั่งอะเด้คันว่าไปบ่บ่มีธุระแล้วอย่าให้จักหน่อยมันเพมันพังมาหาเงินสิแปลงก็บ่มี
โอ้ยแปลงมันบ่ได้ร้อยๆสองร้อยเด้อ
หากอันนั้นพ่อแล้วว่า พ่อแล้วว่าไปใส่เบ็ดสกางหาคันเก่านั้นถอกมาคันเก่าอืม
เออแม่นแล้วในป่า
อืมไปจอดปะไว้เนาะ
อืม ว้ายจอดป่าเพื่อเฮาสิใช้แล้ว
เฮ้ยพี่น้องมื้อเช้าน่ะมันบ่ตกตกอยู่บ้านเฮาตอนนี้มาตกบ้านนี่เจิงบ่ใกล้จะเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยอืม
เหยียบนอนเลยเหยียบนอน
คักปานหยังบาดนี่
เอาเลิกท้องน้องนะป้าเอาเฮ้ย
เออผม
อีซีขึ้นไปตรงน้ำพู้นลงมานะ
งามงาม
สิตำบักหุ่งกินเที่ยงว่าซะเต็มแล้วพี่น้องเที่ยงนาน้อยมันเต็มถึบๆแล้วอีเน่าอันนี้เว้ยเอาเขา
โอ้ยมาแล้วก็ยังไปเจ็ดเอาที
เปียก เขาเปียก
กระหล่ำบ่น่ะ
เขาเปียก
กูบอกแล้วว่ามึงต้องเปียก <laughs> เสื้อก็บ่ได้ถือลงมาถ่ายบัดนี้
บ่ถ้าบ่ต้มหมดบ่มีน้ำกินบัดนี้เริ่มมาต้ม
โอ้
ต้มน้ำคนเบิดน้ำกิน
น้ำกินเบิด
เบิดน้ำกิน
ที่เบิดน้ำกิน
อืม
บ่น้ำกิน
เนื้อมันเปียกนะไปตั้งมาให้เปียกนะฮันนะ
บ่ได้ซื้อจักเทื่อบ่น่ะ
ให้ใส่ทั้งมีแต่
เออ
กินกูแล้วนี่แอวกูนี่เอาฮ้อนอยู่นี่
เอาหานำบ่ทันอยู่แล้วกระจายเพื่อละสี่ร้อยห้าร้อยบักเขามาตั้งไว้นี่ก็กินกับกิน
ยังข้าวซุกขึ้นไปแหละ
บาง อืมพูดเบิดแต่ปีกายปีก่อน
ส่งซุกเข้าไปแหละ เออหมด
เอากระผักนะเบิดแค่ร้อยต่อของบัดสุดท้ายเจ็ด
ว่า
เย็น
ร้อยบ่
สองสามร้อย
ด้วย
เอ้ยน้ำอีซีแก่มาบ้าน
เดี๋ยวมันตั้งเพียง
จากแล้ว
นี่ดิ
สองร้อยไปเนี่ย
ไปหาหาเขาเขาเผาบ่ชุก
อืมมันแก่มาบ้านนี่น่ะ
โขกในหน้านั่น
มันเอาใส่ซะเงินยายเขียว
มันผัดยังสีแดงๆอยู่เขาเผาบ่ชุกผักบักแหล่ไปตามหมอคุณรู้
โอ้ เตรียมหนัก
กูเลยสิให้เคยตำมาสิซีมมึงก่อน
ที่ไม่แล้วมันคือ
อ้าวเคยเคยค่ะ
ใส่พริก
นี่ช่วย
สีใส่พริกหาวนำ
ช่วยเสื้อมันเสื้อมันโคกเสื้อแบบนี้
อิหยัง
อย่าไปเสื้อโคกแดงนั่น
ดำๆเกลี้ยง
ทีเดียวก็ของมึงอะไรฮะ
อ้าวมันเป็นห้องคุณครูไปแต่ค่ะ
ๆบ่แล้วมันยัง ห้องมันห้องมันห้องมึงน่ะแดงกว่ามึงก็ไปบายกว่าอันนี้มันก็บ่ได้มันก็
แดงกว่า
บ่อันนี้นะ
เกลี้ยง
ก็ก็ก็ขั้นเด้
หน่วยละเก้าพันนะ
หั่นให้
ซื้อสองหน่วยแล้วไม่ให้ไม่เท่า
อืม
เอาพริกหาวใส่น้ำซีจังแซ่บ
แม่ประกอดโปเป้เป็นได้ได้ตั้งแต่
ใส่พริกแดงแล้วก็ใส่พริกหาวน้ำ
นั่นน่ะก็ได้
เคยถามบอก
เพื่อนน่ะ
เอาประกันให้ได้ตำอืมอืม เอาตัวใหญ่ฮานตัวใหญ่ โอ้ <laughs>
อืมสองสา
โอ้
เอาพริกดิบไปนะเอาไปพริกดิบ
มีสิพริกดิบนำบ่ ก็ใส่เฮ้ย
เอาสิหา
ใช้หัวเกียง
อยู่คนละที่นะเดี๋ยวนี้นะยังไม่ใส่
ว่าสีดำเขา
กระตานะตั้งหัวนะ
มองดูละป้า
กกยังกกกกมาอีกยังก่อน
ยัง
เออหันได้
ป้า
ฮะ
ใส่เกลือนำแหน่กันเอ้ย
ดูมาแล้วมึงหัวดำแท้เนี่ยเด้
ยุบเกลือใส่น้ำแหน่เวลาตำบักพริกนั่น
มันออกมาเลยเด้
อืมงามมันแหละเนาะ
ฮักคอดำเลยเนี่ยนะ
อันนี้บ่ตำมือละเล็กละน้อยไปน่ะ
ให้เกลือนะพูดมา
อ่า
เออ
คือต่ำหน่อย
มันบ่น่ะ
มัน
มันกระปูพ่อมัน
อืม ปลูกไปเบิ่งมันมันแตก
ปลาแดก
มันกิน
แล้วบ่
ปรุงได้สิ
บ่คือมันขายน่ะ
มันคายเนี่ย
แดกปรุงเด้
อืม
เอา
มักนาวเด้
เด่น
ก็ คัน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 
เฮาไก่เนาะนำมันนี่มันละมีมัดมีเม่งเด้เนาะ
นี่ไข่มันไข่นั่นนี่
นี่นะยายเงิงนี่นี่นี่โตไก่
อืม อืมอืม อันนี้บ่พันมากขุมงามค่ะ
พี่แล้วแม่บักคอดอ้าวพี่แล้วเนี่ยนะ
ในน้องเพื่อนน่ะ
บักดำเอารถบักดำมาเอาบ่วะหรือจังไดวะเอารถไทยมาเอาบ่หรือจังไดวะจำบ่ได้ เธอมาเกี่ยวเอา โอ้เป็นตาแซ่บบ่เด้ ปรุงซะก่อนเด้อจังเอาบักหุ่งลง หรือสูตรอัน สูตรบ้านนาวาบ่จัดการโลดซะ
อันหัวพระกลัวนะป้าได้ช้องทงกับ ช้องทงอยากเต็มเบิดได้อันเลือกไว้นะว่า ไม่เถ่าประท้วงว่าเออ
ตำแบบสร้างเหยียบ
มันสิเป็นหยังบ่เอาดินขึ้นน่ะไปปลูกกันแล้ว
เลิกเครือบักบัว
ว่าจะได้ขี้แกบน่ะไปชงไป
นี่เด็กขี้โม้นี่ขี้โม้ครับ
เออ ไปชงให้มันสีคึกๆจักหน่อยโอ้ย งามขึ้นชั่วๆแล้วเอาขี้หมูแล้วไปส่ง
โอ้ย กับในผักกาด
อืม
ทำบ่ได้นะผักซี่เย็น
จอง
ในผักชีเฮาคือมีคือว่า
จองมีอยู่บ่ล่ะคือบ่เห็นมีจอง
อีซี่เอามาเด้อ